สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับตกสลิดกันอีกเหมือนเดิม ตอนนี้ติดครับ แถวบ้านมีสลิดก็จะตก ตอนนี้ <laughs> ไม่ค่อยจะตกปลาช่อนเลย ถ้าว่าง ฝนเพิ่งตกไปเมื่อเช้านี้ มันแตกฝูงหน่อย แต่ก็ยังพอมีขึ้นอยู่ริมๆ ส่วนมากมันจะกินริมๆนะ ถ้าหย่อนถูกจุดนี่มันก็เอาเลย สวย ตอดละ อุ้ยหลุดอ่ะ เบ็ดเบอร์6ทุกที่ใช้เบอร์4เอามีเบอร์6อยู่ เอามาใช้กล่องเบ็ดธรรมดาวัดไม่ติด อีกอย่างเหมือนเขาโยนกิ่งไม้มา บ้านนี้มันโรคจิตไม่ชอบให้มาตกปลาโดนแล้วเปลี่ยนเบ็ดมาโดนเลย ไซส์เล็ก ตบเด็ก <laughs> มาตัวแรก เบ็ดสีทองมันดีหน่อยก้านมันยาวเวลามันกินลึกไปหน่อยมันปลดง่าย ปลดง่ายกว่าเบ็ดกล่องธรรมดา ปลาอะไรวะ ใหญ่วะ โอ้ โหมาอีกแต้มแล้ว สวย โกรธโกรธ อืมอืมอืม เห็นไหม เป็นอย่างนี้แหละ เป็นอย่างนี้แหละ มันเป็นอย่างนี้แหละ ไม่ทัน เหยื่อมันห้อย เหยื่อมันห้อยมันตอดตรงที่ห้อยๆเนี่ย มันเลยวัดไม่โดนตัวเบ็ด ต้องเก็บ ชายมัน ให้มันเป็นก้อนกลมๆ สวย ตอดตอดตอด ผัด อันนี้กินไม่ลากนะกิน อมคาวนอยู่นั่นแหละ ดูจากปลายทุ่นตัวแรกเนี่ย มันหัวมันชี้มันหมุนไปเรื่อยๆมันไม่ลากจมไม่พาเดิน แต่วนอยู่อย่างนั้นแหละ กินอยู่กับที่ กดขา โอ้ เข้าปากแข็ง ตายนะตัวนี้ กด พาเดินหน่อยๆครับ กดค้างไว้หน่อยหนึ่ง พลังปลาส้มเกี่ยวเล็กๆหน่อยรอบนี้ มันแข็งกว่าพวกมันหมูมันไก่นะ หลุด อย่าติดอย่าติด อย่าติด ไม่รอดแน่ๆชุดนี้ โอ้ย ขาดอีกแล้ว กระจาย ไปหมดทั้งชุด ทุ่นไซส์ L ก็ใช้เม็ดเดียวก็พอ พันตะกัว ตะกั่วฟิลเหมือนเดิม ง่ายๆ ผมถนัดแบบนี้ อ่ะ ขอลองปลาส้มอีกสักตัวหนึ่ง จม ทุ่นจมไปหน่อย ต้อง ตัดตะกั่วออกอีกนิดนึง ทำไมตรงนั้นมันจมวะตรงนี้ ทุ่นเบามากทุ่นปิ่มน้ำเลยอะ ไปละ ใส่เหยื่อจม ดีน้ำมันใสมันยังมองเห็นอยู่ ทุ่นแกว่งไปมา ตอดอยู่ เอาตะกั่วออกอีกนิดนึงอะดูง่ายกว่า พลังปลาส้ม เต็มคำ โดนปากบนอีกแข็งอีก ปลาส้มปลาส้ม นี่ไปตบเด็กมาครับ ปลามันช้ำนะ ก็เลยจะเอามาปล่อยส่วนหนึ่งแล้วก็แบ่งไว้แม่กิน จะปล่อยได้ป่ะไม่รู้ดิ ช้ำหมดเลยอ่ะ ดูตัวแข็งแรงครับ ตัวนี้สีดีหน่อย สีดีแต่นิ่งนะ โอ้ยสงสัยไม่ได้ปล่อยแล้วรอบนี้ นี่ ตัวนี้แดงจะรอดไหมอ่ะ โอ้ย ไม่มีปลาปล่อยเหรอ ช้ำๆหมดเลยอ่ะ มันแน่นจัด นี่ตัวนี้
แล้วเอามันมาอย่างนั้นมันไม่ตายเหรอ
เพิ่งเอามาไงเพิ่งเอาขึ้นมา อันนี้ สภาพ ดีใช้ได้ รอดไหมหนูดูดิ ได้เท่านี้แหละ ปลามันไม่ค่อยแข็งแรง ปล่อยไว้เดี๋ยวพวกก็มาลงข่ายหมด แต่เราก็ทำคอนเทนต์ของเราต่อฮะเอาผมมาปล่อย ให้พวกลงข่าย กัดหน้าเจอกันใหม่ครับ ตกติก ขอบคุณครับ